ทบุรีค่ะไปเร็วค่ะ โอ้โห
เกรงใจอ่ะหนูไม่กล้าถือมาเลยอ่ะหนูเกรงใจ
นี่อะไรเนี่ย พวกเธอ
พี่เขาเอามาแจกพนักงาน
สวัสดีค่ะ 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 เป็นยังไงบ้างคะ มาไกลกันไหม จันเอาเห็นไหมคะ แล้วมีรถไปรับโอเคอยู่ใช่ไหม โอเคนะคะ มีรถไปรับมา
มาแจกขนมก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวจะบูดนะแจกขนมก่อนแจกขนมก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูแอบเกรงใจนะเนี่ยเอาขนมมาเยอะมากเลย
แจกขนมก่อน แจกขนมก่อน แจกขนมก่อนเร็ว
เดี๋ยวมาแจกด้วยกันเลยได้ไหมคะ
ห่วงขนมมาก
เดี๋ยวหนู
ห่วง
เดี๋ยวเรา
เรียกนะ
ขนมมากแจกขนมก่อน
ใช่ใช่แจกเลย เดี๋ยวมาแจก
แจกเลย เรียกมาเลย
คุยเดี๋ยวพี่ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เอ้า
เดี๋ยวเอาขนมมา
เนี่ยตั้งใจทำมาเลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แจกแล้วแจกก่อนแจกก่อน เป็นห่วงขนมมากเลย
ขอกันไกลหน่อย
ไม่ต้องไม่มีกรรไกรเราไม่ต้องกรรไกรเนี่ยไปอันนี้ลอกออกก็ได้
โอ้โห ขนมมาด้วย เอามาแบบเยอะมาก และที่สำคัญนะมีแอบถามกับทีมงานเราด้วยว่าพนักงานเรากี่คน
กี่คน
เราบอกว่าไปทั้งหมดเกือบ70เขาเตรียมมา
เอามา 100 กล่องจ้ะ
เห็นไหม
เปิ้ลได้เลยค่ะ
มาหยิบเลยมาหยิบเลย
สุดยอดเลยอ่ะ
เอาอยู่ฝั่งนี้เหรอ ไป
นี่เฮีย
หยิบเลยหยิบเลย
จริงๆ เกรงใจมาก
ไม่เกรงใจไม่เกรงใจหนูเกรงใจพี่อุตส่าห์ไปรับไม่มีรถมาก็ยัง
ไม่
หัวหน้า
อุตส่าห์ไปรับนะ
ไม่ต้องเกรงใจค่ะ ดูแลกับ
ไม่มีรถมา
ลูกค้าทุกคนใช่ ดูแลกับลูกค้าทุกคนอยู่แล้ว
สอนน้ำเอ่ยกับพ่อค่ะ
โอ้โห ตอนทำงานไม่เคยเห็นหน้า
หยิบเลยหยิบเลย หยิบเลยหยิบเลย
ตอนขนมนี่ผมมาจากไหนกันเนี่ย
ตอนเรียกออกมาช้ามาก
ขนมนี่มาจากไหน
หยิบเลย
พี่ค่ะ
เปิดพี่
อันนี้เฮีย
พี่
แล้วทำไมเอาขนมมาให้ผมอ่ะ
ฮะ
ไม่ทำไมถึงเอาขนมมาให้
เดี๋ยวพูดไม่ออก
เออ
พี่
ทำไมพี่เอามาตั้งเยอะจังอ่ะ
ก็เนี่ยเนี่ยหนูให้พี่โดยเฉพาะเลยสองรสชาติน้ำอ้อยกับใบเตย
นี่ไง นี่ เป็นไง
กลัวไม่เจอพี่แย่เลย นะ
ทำไมถึงเอาขนมมาให้
พี่อุตส่าห์มีคนไปรับหนู มาแลกกันทำขนมอยู่เนี่ยทำขนมช่วยอยู่
แกทำขนมขาย
ไม่เกียรติจะเอาอาหารเวียดนามฝากพี่เขากลับ
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวต้องสั่งอาหารเวียดนามให้กลับไป
ไม่เอาเนี่ยหนูกินไม่หนูทานไม่เป็นหนูไม่ถนัด
เอาเหรอ
ขอบคุณมากหนูไม่ถนัดเนี่ยหนูเอามาให้เนี่ยก็ดี ทำเอง ขอบคุณมากเลยนะทำตั้งแต่เมื่อคืนเลย แต่รถมันช้าไปชั่วโมงครึ่งไงก็เลยมาสายหน่อย
ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
เอารีบเอาแล้วไปเลย
เขียนให้พี่เขาแจกเองเลย
นี่ไงให้พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเลย
พี่แจก
เขาแจกเลย
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
นี่พี่นี่เนี่ยของพี่เขานะพี่เขามาให้นะ
ไปพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณ
ก็ขอบคุณพี่เขาด้วยนะ
เอาเลยเอาเลย
เนี่ยเห็นไหมอันนี้ของพี่เขาหมดนะเนี่ย
ห่วงขนมอย่างเดียวเนี่ย เอาก่อนให้ลูกค้า
จริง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 แล้วลูกค้ามาไกลนี่ลูกค้าต้องพักนะแต่
ไม่ เอาก่อนเลยมาเรียกลูกน้องมา
นี่ FC ป่าต้นรถที่ทำต้องดีทุกคันนะ FC เอาขนมมาแจกคิดดูแล้วกันเนี่ย
เอามันในตั้งใจเนี่ยห่วงขนมอย่างเดียวเนี่ย
อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ
อันน่ะช้อนน่ะแจกเลยคนละอัน
มินนี่
มา
พี่เขาเอาขนมมาแจก
อันเนี้ย
อุ้ยขอบคุณ
ฝากพี่
อุ้ยขอบคุณมาก
นี่โดยเฉพาะอันนี้กล่องนี้สองรสชาติ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
อันนี้น้ำอ้อยกับใบเตย
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
มาแล้วมาแล้วเรียกมาเลย
มาลูกมาลูกเร็วๆพี่ FC เข้ามา
คนละกล่องช้อน แกะเลยแกะเลยมาเลยเดี๋ยวมันจะ
ขนม นี่ลูกนี่ลูกมา
ข้าวด้วยครับข้าวอันหนึ่งครับ
มันช้าไปเลทไปชั่วโมงครึ่งไง
โอ้โหเป็นไงล่ะ
ข้าวหนึ่ง
เอาช้อนไหม
ค่ะไปเลยค่ะพี่
แล้วมาขอบคุณค่ะ
ด้านในเลยระวังประตูลูกโอเค ทานข้าวก่อนนะคะทานน้ำด้วย ข้าวน้ำ
ข้าวเลยเหรอ
ได้ค่ะนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาไกลทานข้าว นั่งด้านนี้ได้เลย เดี๋ยวให้พี่เขาทานข้าวก่อน FC นะคะน่ารักที่สุดเลยค่ะมาดูรถกับเรานะบอกเลยว่าตอนแรกติดต่อโทรมาบอกไม่มีรถบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรับไม่มีค่าใช้จ่ายทำขนมมาเลี้ยงน้องๆด้วยเห็นไหมคะความน่ารักของ FC ของเราใช่สนใจรถทักมานะคะบ๊ายบาย